ครับวันนี้จะมาสอนการใช้งานเครื่องวัด pH ของ Consort นะครับ โดยอุปกรณ์จะมีทั้งหมด สี่ กล่อง จะมี ตัวเครื่อง กล่องตัวเครื่อง กล่องฐานจับ stand แล้วก็มีกล่องหัววัด pH กับ Conduct จะเป็นรหัส pH กับ Conduct กล่องตัวเครื่องจะประกอบไปด้วย อันนี้เป็นคู่มือกับใบที่ calibrate ของเครื่อง เป็นคู่มือของตัวเครื่อง แล้วก็จะมี ตัวเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ สายไฟ จะมีหัวแต่ละชนิด อันนี้ก็เป็นสายลิงก์ไว้ลิงก์ข้อมูลระหว่างตัวเครื่องกับคอมพิวเตอร์ อันนี้จะมี buffer ที่แถมมากับตัวเครื่องอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว ตัว หูน้ำยา cal conduct จะเป็นฉลากสีฟ้า ฉลากสีน้ำเงินจะเป็นน้ำยาแช่หัวหัว probe สามโมลาร์ เค ซี แอล มี buffer ไว้สำหรับ cal pH เจ็ด แล้วจะมี buffer pH สี่ ซี อี สามสอง พี เค อี จะให้หัว probe มาทั้งหมด สองกล่อง กล่องแรกจะเป็นหัว probe วัด conduct หัว probe วัด conduct กล่องที่สองจะเป็นหัว probe วัด pH หัว probe วัด pH เป็นกล่องสุดท้ายก็เป็นกล่อง stand ตั้งตัวเครื่อง stand ที่จับหัว probe ตัว stand ตัวเครื่องจะมีทั้งหมด หก พอร์ต โดยจะมีสัญลักษณ์บอกตัว นี้จะเป็นตัวหัว probe วัด Channel หนึ่ง ซี เอช หนึ่ง อันนี้ก็เป็นหัว probe วัดอุณหภูมิของ Channel หนึ่ง อันนี้เป็นหัว probe วัดของ Channel สอง อันนี้ก็เป็นวัดอุณหภูมิของ Channel สอง ส่วนนี้ก็เป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง กับ ยู เอส บี ไว้ลิงก์กับคอม อันนี้ก็เป็นที่ใส่อะแดปเตอร์ เอ ซี นี่ ขั้นตอนการใช้งานแล้วก็เอา อะแดปเตอร์ ดี ซี มาเสียบก็เอาหัวโพก หัวโพกวางบน stand หัวโพกวางบน stand ล็อกสาย แล้วเราก็ไปเสียบ Channel อันนี้เสียบ Channel ไหน Channel ไหนก็ได้ครับอันนี้ผมเสียบ Channel ที่หนึ่งจะเป็นหัววัด pH Channel ที่หนึ่ง หรือจะเป็นเสียบหัววัดอุณหภูมิ ครับ ต่อไปกำหนดให้หัว Conduct เป็น Channel ที่สอง หัวโพบ Conduct ไปวางบน stand ล็อกสาย แล้วก็มาเสียบ Channel ที่สอง Channel ที่สองกำหนดให้เป็นสมมุติกำหนดให้เป็น Conduct Channel ที่สอง มาเสียบตัววัดอุณหภูมิ ไปเป็นวิธีวิธีการใช้งานตัวเครื่องเมื่อเสียบปลั๊กปุ๊บเครื่องก็จะติดทันทีแต่ตัวเครื่องก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านซ้ายเปิดปิดเครื่อง อีกการใช้งานก็ ปุ่ม Cal ก็เหมือนเป็นปุ่ม Calibrate ของหัวโพบปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Save ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มหยุดค่า อันนี้จะเป็นปุ่มโหมดไปสำหรับการตั้งค่า อันนี้เป็นกดขึ้นลงไว้เปลี่ยน Channel จะมีสัญลักษณ์ Channel อันนี้ Channel หนึ่งสัญลักษณ์บอกว่าอันนี้ Channel ไหน อันนี้ Channel ที่สองเป็นวัด พี พี เอ็ม ออกซิเจนส่วนวิธีการตั้งค่า Channel ให้เรากดไปที่โหมด กดเลือก Channel อันที่สอง กดโอเค ขึ้นมา Channel ที่หนึ่งวัดอะไรเราเสียบหัวโพเป็นวัด pH เราก็เลือก pH กดโอเคแล้วกดขึ้น นะเป็นวัด pH Channel ที่สองเราเสียบหัวโพ Conduct แล้วก็ตั้งค่าให้เป็น Conduct นี่ฮะ แล้วกดโหมดเพื่อย้อนกลับ อันนี้จะกดสามารถวัดได้สอง Channel พร้อมกัน ส่วนวิธีการ Calibrate เรากดไปที่ Channel หนึ่ง Base นะครับ เครื่องจะถาม ให้เราตั้งค่า pH buffer ว่าเรามี Stand buffer ตัวไหนบ้างอันนี้มัน จะเป็นเจ็ด pH เจ็ด pH สี่ ถ้าเรามี pH สิบ เพิ่มแล้วก็กดเป็นโอเคแล้วก็เลือก เป็น pH สิบ ตัวเครื่องจะแถมมาเป็น pH สี่ กับ pH เจ็ด พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยกดที่ Calibrate เครื่องจะให้เราเตรียม buffer เจ็ด และล้างหัว probe ผ่านน้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ ก็ได้ครับ ก็เช็ดให้สะอาด เช็ดให้แห้ง เพราะถ้าไม่แห้งมันจะไปเจือจางตัว buffer และทำให้ buffer ค่าเราเพี้ยน แล้วก็ใส่หัว พี เอช เจ็ด กดโอเค เรารอจนกว่าตัวเครื่องจะ ฟ้องให้เราใส่ buffer ใหม่ พี เอช สี่ บอกให้เราเตรียมจุ่ม buffer สี่นะฮะ buffer ที่สอง ทำเหมือนเดิมแล้วก็ล้างหัว probe เช็ดหัว probe ให้แห้ง แล้วก็จุ่ม พี เอช สี่ กดโอเค ในการ cal เราควร cal สองอาทิตย์ครั้ง หรือ ทุกครั้งที่เราเตรียมตัวอย่างตอนเช้าเราก็มาลองวัดกับ buffer แล้วว่าเครื่องอ่านได้ตรงกับค่า standard buffer ไหมถ้าเครื่องอ่านเพี้ยนแล้วก็มา cal ตัวเครื่องใหม่ ร้อยตัวเครื่องจะขึ้น Calibrate Success นะครับ แสดงว่าเรา calibrate ล่าสุดครั้งไหนวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา เก้าโมงยี่สิบสาม นาที อันนี้จะเป็นอุณหภูมิ ที่หัวโผล่วัดได้ อันนี้จะเป็นตัว พี เอช ไป Channel สอง วิธี cal ก็ cal เหมือนกันเลย กด Calibrate จะให้ใส่ standard ตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลาร์ จะเป็น standard ตัว จะเป็น standard ตัวสีฟ้านะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลาร์ เค ซี แอล ถ้าเรามี standard มากกว่าหนึ่งตัวเราก็สามารถเพิ่มได้ กดลูกศรขึ้น หนึ่งโมลาร์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ นี้มี standard ที่ตัวเครื่องแถมมาจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลาร์ เค ซี แอล แล้วกด Calibrate ให้ใส่ตัวอย่าง โอเค อันนี้ก็ การนำเสนอเท่านี้ครับ